พอพี่บอกว่าหนึ่งสองก็พูดด้วยหนึ่งสอง อ่า หนึ่งสองเออ หนึ่งสองเออมือสูงต่อยเสร็จกลับมาที่เดิม หนึ่งสองเออเอา หนึ่งสองอยู่ใกล้ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆอ่ะอ่ะ หนึ่งสองเอออ่ะหนึ่งสองเออ อ่ะหนึ่งสองเออ หนึ่งสองเออ หนึ่งสองเอาสี่ต่อยสี่ครั้ง หนึ่งสองสามสี่ พอพี่บอกสี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ อ่ะสี่ หนึ่งอ่ะเดี๋ยวละหนึ่งสองสามสี่เออกลับมาที่เดิม อ่ะหนึ่ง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 
ซ้าย
หนึ่งซ้ายหนึ่ง หนึ่งพูดด้วยหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งเออหนึ่งสองหนึ่งเออหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสองอ้าวเอ้ย เอาเอ้ย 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 เอาเอ้ยเอาหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองเอาเด้ เอาเอ้ย เอาเอ้ย เอาเอ้ย